ร่วม GOPA โดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GOPA
และวันนี้นะคะ GOPA เราเป็นตอนพิเศษค่ะเพราะว่า
ครับเพราะว่ากรุงศรีอยุธยา
ขนาดนั้นเลย
ราชธานีไทย
รู้สึกเหมือนได้ย้อนอดีตนะคะ เพราะว่าตอนพิเศษนี้นะคะ
ถูกต้อง
เราจะทำพิเศษขึ้นมาถึง 5 ตอนด้วยกันนะคะ เราจะพามาเมืองแห่งมรดกโลกก็คืออยุธยานั่นเองค่ะใช่แล้ว
ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเราสมัยก่อนนั่นเองนะครับ
เรารู้สึกภูมิใจมากนะคะ ที่ได้นำเสนอตอนนี้ ตอนที่ 1 ของตอนพิเศษนะคะเราพามาที่วัดเชิงท่าค่ะ
ครับผม แล้ววันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลเราแม่นแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราสองคนไปเลยนะครับไปครับ กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทย ในรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับมีหลักฐานว่าเมื่อครั้งเจ้าพระยาโกษาปานเป็นราชทูตครั้งเมื่อท่านกลับจากประเทศฝรั่งเศสได้มาปฏิสังขรณ์วัดนี้และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโกษาวาสครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับท่านผู้บริหารนะคะของธนาคารกรุงศรีค่ะ
นั่นก็คือคุณเอนะครับหรือว่าพี่เอนั่นเองนะฮะคุณวีรศักดิ์ศิริกุลนะครับผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคมธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะค่ะอยากจะถามคุณเอก่อนเลยนะคะ
ครับผม
ถึงเรื่องพิธีการในวันนี้มีพิธียกช่อฟ้า พิธีการยกช่อฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นพิธีสำคัญมากเลยนะคะคุณผู้ชม เนื่องจากเป็นการยกส่วนบนสุดของอาคาร ศาสนสถานหรือพระราชวังค่ะ มีคติความเชื่อว่าหากใครได้ร่วมบุญยกช่อฟ้าแล้วเนี่ยนะคะ นับว่าเป็นบุญมหากุศลอย่างใหญ่ยิ่งเลยทีเดียว เนื่องจากเป็นส่วนสูงสุดของอาคาร
ในสมัยโบราณนะครับถือว่าบุญยกช่อฟ้าเนี่ยเป็นบุญอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่มากๆเลยแหละครับผู้ประกอบไปด้วยบุญญาธิการสูงส่งเท่านั้นนะครับจึงจะยกช่อฟ้าได้ครับหรือว่าจะรวมกันเป็นหมู่ครับเพื่อให้บุญนั้นเนี่ยมีมากพอที่ยกช่อฟ้าได้นั่นเองนะครับโดยเฉพาะพระอารามหลวงเนี่ยนะครับจะหาโอกาสได้ร่วมบุญยกช่อฟ้านั้นยากมากๆเลยแหละครับ
อานิสงส์บุญของการยกช่อฟ้าจะทำให้ชะตาชีวิตของเรานั้นสูงส่งไม่ตกลงไปที่ต่ำ ไม่ตกไปอบายภูมิ มีจิตใจใฝ่ดีใฝ่ความก้าวหน้า มีเกียรติ มีความสง่างาม หากมีใครมาบอกบุญยกช่อฟ้า ถือเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ร่วมบุญ เพราะโอกาสของบุญนี้หาทำได้ยากมากค่ะ
พิธียกช่อฟ้าในวันนี้นะครับสืบเนื่องมาจากปี
ครับ
2560
ค่ะ
เมื่อ 3ปีที่แล้ว
นะครับเราได้นำ 3 ปีที่แล้วเรานำกฐินมาทอดที่วัดเชิงท่าแห่งนี้
นะครับ อืม
นะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ย รวบรวมเงินบริจาคจากทางของส่วนของธนาคารเองผู้
ครับ
ค่ะ
บริหารแล้วก็รวมถึงพันธมิตร
ครับผม อืม
รวมถึงลูกค้าด้วย
อืม
ครับ
นะครับตอนนั้นเราได้ปัจจัยอยู่
อ๋อ
6,400,000 กว่าบาท
โอ
โอ้
้
โอ้ขนลุก
นะครับก็จำนวนเยอะมาก
ขนลุกขนลุกนี่มาจริง
ค่ะค่ะ
<laughs> แล้วก็เป็นที่มาของการบูรณะอุโบสถหลังนี้นะครับ
ไงไม่ใช่
อ๋อ
ซึ่งก็ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับจนกระทั่งแล้วเสร็จแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลฤกษ์
ค่ะ
อืม
นะครับในวันที่
ครับ
เราได้ทำพิธียกช่อฟ้าอุโบสถซึ่งก็ถือว่า เป็นพิธีสำคัญพิธีหนึ่งนะครับเพราะว่าการยกช่อฟ้าก็คือนำส่วนที่สูงที่สุดของช่อฟ้าขึ้นไปอยู่ข้างบน
ค่ะ
ประดับบนพระอุโบสถนั่นเอง
นะครับแล้วก็ทำให้พระอุโบสถหลังนั้นมีความสมบูรณ์เนื่องจากว่ามีการบูรณะต่อเนื่องกันมานะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยอาจจะผิดรูปแบบสถาปัตยกรรมเดิมนะครับซึ่งตรงนี้ทางกรมศิลปากรเองก็
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เข้ามาเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ยึดตามรูปแบบสถาปัตยกรรมเดิมของอุโบสถนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ความที่สมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องตามหลักสถาปัตยกรรมด้วย
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
มีคำถามนิดนึง
ครับ
ทำไมต้องเป็นวัดเชิงท่าแห่งนี้ครับ
อืม
วัดเชิงท่าแห่งนี้เนี่ยคือเนื่องด้วยของธนาคารเราเองครับ
อืม
ครับผม
ให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลโบราณสถานต่างๆในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาอยู่แล้วครับพี่ปุ๋ยเพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ธนาคารกรุงศรีของเราเนี่ยถือกำเนิดแห่งแรกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ
นะครับดังนั้น
อืม
า
ที่เนี่ยจึงถือว่าเหมือนกับเป็นบ้านเกิดของเรา
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็กลับมา
เป็นการสำนึกรักบ้านเกิดอา
ดูแล มาบูรณะโบราณสถานนะครับแล้วก็ที่เลือกวัดเชิงท่าด้วยความที่ดูจากสภาพแล้วเนี่ย
<chuckles> ครับ ครับ
น่าที่จะต้องได้รับการดูแลแล้วล่ะ
อืม
ก็ตัดสินใจที่จะเลือกทำที่นี่
อืมค่ะแล้วถ้าหากว่าหลายคนได้มาเที่ยวได้มาเห็น
นะครับ
ครับ
กับตาเหมือนเราสองคนเนี่ยนะคะจะทราบว่ามีความงดงามขนาดไหน
สวยงามมาก
ต้องสวยงามมากครับ
สวยงามมากค่ะ
ครับ
จนมีละครภาพยนตร์หลายเรื่องนะคะได้มาใช้ที่นี่เป็น
ใช่ๆๆ
location ในการถ่ายทำ
ถูกต้องครับ
และอย่างที่บินบอกไปว่านอกจากอุโบสถแล้วยังมีศาลาการประเรียนด้วย
ใช่ครับ
อยากดูแล้วครับอยากชมมากๆดีเลยครับ
เดี๋ยวพาไปชมครับเดี๋ยวขึ้นไปชมกันเลย
อืม วันนี้ถือเป็นบุญตาของเรา
ถูกต้องนะครับงั้นเดี๋ยวเราไป
ได้ โอเคไปชมกันเลย
ค่ะ
นะครับ
ครับพี่ปุ๋ยเชิญครับ
ค่ะ
โอ้ยสวยมากครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาเห็นภายในของศาลาการเปรียญหลังเก่าแล้ว
ก็มีการบูรณะขึ้นมานะครับอย่างที่
ครับ
ท่านทราบมานะครับ
ครับผม
ค่ะ
จนกระทั่ง มาในถึงช่วงปี 2554 ปีที่น้ำท่วมใหญ่ที่หลายๆคน
อืมครับครับ
ก็คงทราบดีนะครับประสบอุทกภัยอย่างใหญ่หลวงมากแล้วก็ศาลาแห่งนี้เองครับก็
ท่วมลึกมากเลยครับ ครับผม
โดนอุทกภัยนั้นเช่นกัน นะครับก็มีความ
ลึกขนาดไหนครับลึกมากไหมฮะ
ขึ้นมาถึงบนนี้เลยไหมคะ
ถึงบนนี้เลยครับน้ำท่วมถึ
โอ้
งบนนี้จะสังเกตว่า
ค่ะ
ครับ
จากการชำรุดทรุดโทรมที่ผ่านมาในเวลาที่
ค่ะ
เออ
เราเดินเนี่ยฮะ
เนี่ยประมาณนี้เนาะเออ
เราจะได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แอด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 
ฮะ นั่นคือบางส่วนเนี่ยชำรุดทรุดโทรมไป
อ๋อมาตั้งสมัยตอนที่น้ำท่วม
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ครับตรงนั้น
อื ม
ครับผม
ก็เลยทีนี้อยากจะฝาก ถึงคนที่มาเที่ยวชม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ต้องเดิน
ลงน้ำหนัก
เบาๆ
เบาๆนิด
ดีๆนิด
นิดนึง
นึง
นึง
ค่ะ
อย่าลงส้นเท้าหรือถ้ามีเด็กเล็กมาผู้ปกครองต้องดูแลนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะ อื
ครับผม
ม
การวิ่งการอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
โอ้จะทำให้
หรือว่าเด็กบางคนอาจจะจะโดดอะไรอย่างนี้
อื
ใช่ถูกต้องใช่
เว้นไว้ก่อน
ม
ครับ
ดีกว่าเนาะเพราะว่าอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
ถูกต้องใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของภาพจิตรกรรมฝาผนังในนี้
ค่ะ
ครับ
เช่นกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็มีคำแนะนำอยู่แล้วการเที่ยวชมนะครับแต่ก็ให้ ฝากไว้นิดนึงว่าอย่าไปสัมผัสหรืออะไรนะเพราะว่าจะทำให้
อืม
สีเสียอะไรเนาะ
เหงื่อหรืออะไรเงี้ยครับทำความเสียหายให้เกิดกับจิตรกรรมฝาผนังได้
สีก็จะลบเลือน ค่ะอืม
แล้วบริเวณข้างหลังของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวยงามมาก
ข้าง
อันนี้คือ
สวยงามอันนี้คือสังเค็ดครับ
สัง
สัง
ค่ะ
เค็ดเหรอครับ
เค็ด สังเค็ด
อืมจะใช้สำหรับทำอะไรคะ
เป็นสังเค็ดที่ทำขึ้นมาแล้วก็ถวายเหมือนกับเป็นพุทธบูชา นะครับไว้ที่ศาลาการประเรียนแห่งนี้
อืม แล้วด้านนี้เห็นว่ามีนิทรรศการด้วย
วันนี้เป็น
นี่เดี๋ยวเราดูกัน
ค่ะ
นิทรรศการที่เราจะพูดถึง
ครับ
วัดเชิงท่าแห่งนี้ครับว่าเดิมเนี่ย
เป็นมายังไง
รูปแบบเป็นมายังไง
ค่ะ
มีความชำรุดทรุดโทรมยังไงแล้วเราเข้ามาบูรณะ ด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมของ
อืม
ทางศิลปากรดูแล
ดั้งเดิม
ค่ะ
เราอยู่นะครับใช่ก็จนออกมาเป็นรูปแบบที่สำเร็จเหมือนที่เรา
เลยนะครับ
อืม
ทำพิธียกช่อฟ้าไปในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับในนี้ก็จะบอกเล่าเรื่องราว
อันนี้นี่คือรูปของ
อืม
อันนี้อุโบสถก่อนที่เราจะบูรณะ
อุโบสถใช่ไหมครับ อ่า
อื
นะครับ
ม
ซึ่งจริงๆแล้วอดีตท่านเจ้าอาวาสรูปองค์ก่อนๆเนี่ยนะครับได้บูรณะแต่ก็ไม่ได้อ้างอิงหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเครื่องบนเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องไม้
ค่ะ อืม
อืมอืม
แต่ว่าตรงนี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก
ค่ะ
อ๋อ
ไป นะครับซึ่งก็จะผิดรูปแบบแล้วก็เรื่องของน้ำหนักเรื่องของโครงสร้างด้วย
ผิดรูปแบบ
อืมค่ะ
นะครับ
ทางธนาคารก็เลยเข้ามา
ก็มาดูแลใช่ครับ
ดูแลตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมครับ
สำเร็จ ตั้งแต่เริ่มเลยครับเนี่ยภาพแรกแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่า ภาพสุดท้ายที่เสร็จแล้วเนี่ยครับจะเห็นความต่างเลยว่ามีความ ผิดแผกยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับอย่างตรงนี้ครับอันนี้คือรูปแบบแปลนนะ
อันนี้เป็นแบบแปลนใช่ไหมครับปอแปลนทั้งหมด
แต่แปลนของโบราณสถานหรือว่าอาคารสมัยก่อนเนี่ย
ที่ทาง
ครับ
มีความรู้สึกว่ามีความลงตัวนะคะ
ใช่ใช่
ใช่
ทิศทางลมเรื่องของแสง
ใช่
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็อย่างบางทีพอเราเปิดหน้าต่างไปปุ๊บเนี่ยเหมือน
ลมจะผ่านนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนทิวทัศน์ที่เรามองเนี่ยเหมือนจะรับกันหมดเลยอ่ะ
ครับหันออกแม่น้ำอันนี้ครับรูปแบบเดิมแล้วก็ตรงนี้ครับหลังจากที่เราบูรณะเสร็จ
ค่ะ
ดูนะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นรูปแบบนี้
อืม
ศึกษามาเมื่อกี้บอกว่าน่าจะเป็นประมาณแบบสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
อยุธยา ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อยากดูมากคือภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ได้เลยครับเดี๋ยวไปชมดู
เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้น
เพราะว่าถ้าพูดตรงๆนะครับไฮไลท์ที่สุดๆของศาลา
ค่ะ
ที่นี่
การเปรียญหลังนี้
ครับ
ยังไงต้องเข้ามาดูจิตรกรรมฝา
จิตรกรรมฝาผนัง
ฝา
ผนัง
ค่ะดูแต่ตามืออย่าต้อง
ผนัง
ถูกต้องครับ
ถูกต้องใช่เลยครับ
ค่ะอุ๊ย
งั้นเดี๋ยวไปดูแต่ตามืออย่าต้องกันฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
สวยมากๆครับ
ใช่ค่ะ
คือแต่ละลายอะละเอียดแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสมัยนั้นจริงๆ
ละเอียดมาก
อือหือแถมมีบรรยากาศของการเหยียบไปแต่ละไม้แต่ละแผ่น
คุณค่าของ จะได้ยินเสียงใช่ไหมครับ
แล้วก็ช่วงนี้ทางกรุงศรีนี่มีกิจกรรม CSR อะไรอีกบ้างไหมคะ
ของกรุงศรีเรา
ครับ
จะมาทำกิจกรรมที่อยุธยาเนี่ย
อืม
บ่อย
บ่อยครั้งมากครับปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้ว 5-6 ครั้งด้วยกัน
ๆทราบว่ามีป้ายแต่ละป้ายบอกทางแต่ละที่เนี่ยก็เป็นของกรุงศรีทำไว้ทั้งนั้นเลย
ถูกต้องใช่ครับป้าย ที่จะบอก เรื่องราวของโบราณสถานแต่ละที่นะครับไม่ว่าจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นอุโบสถวิหารหอระฆังอะไรก็ตาม
อืม
เราสนับสนุนงบประมาณให้กรมศิลปากร
ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม เนาะในขณะเดียวกันเรา
โอ้ยดี
เยอะมาก
ก็พาพนักงานของเราเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรม
ค่ะ
CSR
คือ
เรา
กรุงศรีอยุธยา
ใช่
เกิดที่นี่
เกิดที่นี่ครับสาขาแห่งแรกเราอยู่ที่ตำบลหัวรอจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ครับ
ครับก็เลยเหมือนกับกลับมาบ้านเกิดมาร่วมกันดูแลมาพัฒนาโบราณสถานนะฮะ
ดูแลบ้านเกิด
อืมกรุงศรีอยู่นี่นะ
กรุงศรีอยู่นี่นะถูกต้องเลยฮะถูกต้อง
ค่ะ
ต้องขอบคุณงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวบิงกับพี่ปุ๋ยขออนุญาตเดินถ่ายรูปแลนด์มาร์คทุกที่ก่อนแล้วกัน
ครับ ได้ครับ
สวย
นะครับ
ยินดีครับได้ครับ
มากเลยค่ะ
ครับผมไปครับ
ครับขอบคุณมากเชิญครับ
จริงๆแล้วอยุธยานะคะอยู่ใกล้กับกรุงเทพแค่นี้เองแต่เราไม่ค่อยจะมีโอกาสได้มา
ครับ คือบอกตรงๆครับคุณผู้ชมครับการมาอยุธยามาง่ายมากแต่สิ่งที่ยากไปกว่านั้นก็คือการมาอยุธยาแล้วเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเราขนาดนี้นั่นเอง
คืออะไรคะ ใช่ค่ะแล้วก็เรียนรู้วิธีชมโบราณสถานแบบถูกต้องด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ
กรุงศรีอยู่นี่นะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตาม GOPA ตอนพิเศษของเราได้อีกในครั้งต่อไปนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะติ๊ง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 
ค่ะ
และกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ครับกับรายการโกป้า
โกป้า
วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจนมี
Yes.
Sing follow me
Okay.
กรุงศรีอยุธยาราช
ศรีอยุธยา
ธานีไทย
ราชธานีไทย
ไม่เคยแตกแยกไป
ไม่ก็ไทยบ้านไทย
ร้องอะไรวะ
เพลงอะไรอ๋อเพลงตุรกีก็ร้องอย่างนี้
ไปแล้ว